สังคมไทยในวันนี้กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อครั้งประวัติศาสตร์เลยนะครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้พลังที่กำลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้อยู่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ คำถามสำคัญเลยก็คือ อะไรคือพลังขับเคลื่อนที่ทรงพลังที่สุด ที่กำลังเขย่าสังคมไทยในยุคของเราอยู่ คำตอบนี่อาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิดกันนะครับ คือคำตอบมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะว่าจากการวิเคราะห์ของสถาบันวิจัยอย่าง TDRI เขาพบว่ามันไม่ใช่แค่ปัจจัยเดียว แต่เป็นพลังขับเคลื่อนขนาดใหญ่ถึง 3 อย่าง ที่ดันเข้ามาปะทะกันในเวลาเดียวกันพอดี จนเกิดเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญขึ้นมาเลยทีเดียว ปัจจัยแรกเลยนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่ใหญ่และลึกที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการที่ประเทศไทยเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสุดยอดอย่างรวดเร็วมากๆครับ 28% ตัวเลขนี้อาจจะดูเรียบๆนะครับ แต่เชื่อเถอะว่าเบื้องหลังของมันเนี่ยมีความหมายที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ และนี่คือความหมายของมันครับ ภายในปี 2569 หรืออีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้เอง ประเทศไทยจะมีประชากรที่อายุเกิน 60 ปี มากถึง 28% พูดง่ายๆก็คือเกือบ1ใน 3 ของคนทั้งประเทศเลยนะครับ โอ้โห นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางประชากรที่ทั้งเร็วและใหญ่มากๆ การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เกิดคำศัพท์ใหม่ที่สำคัญขึ้นมาเลยนะครับ นั่นก็คือคำว่า Silver Economy หรือเศรษฐกิจสีเงิน ซึ่งก็คือระบบเศรษฐกิจทั้งหมดที่ต้องปรับตัวเพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มใหญ่มหาศาลกลุ่มนี้นี่แหละครับ แล้วผลกระทบที่ตามมาล่ะ มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ วิกฤตแรงงานที่หดตัวลง มันบีบให้อุตสาหกรรมต่างๆ ต้องหันไปพึ่งหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติมากขึ้น 2. คือพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้คนเปลี่ยนไป ธุรกิจก็ต้องหันมาจับตลาด Silver Economy กันยกใหญ่ และสุดท้าย อันนี้เรื่องใหญ่เลย คือแรงกดดันมหาศาลต่องบประมาณของรัฐ ที่ต้องดูแลแล้วก็จัดสวัสดิการให้เพียงพอครับ ทีนี้มาถึงปัจจัยที่ 2 ที่ใกล้ตัวพวกเราทุกคนแบบสุดๆเลย นั่นก็คือการก้าวกระโดดทางดิจิทัลครับ ทุกวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันไม่ใช่แค่เครื่องมืออีกต่อไปแล้ว แต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปเรียบร้อยแล้วครับ ดังนั้นประเด็นที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการเปลี่ยนวัฒนธรรม และพฤติกรรมของผู้คนในสังคมไทยไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เราจะเห็นภาพชัดขึ้นจากตัวอย่างพวกนี้นะครับ ตั้งแต่การที่เรากลายเป็นสังคมไร้เงินสด การซื้อของออนไลน์ที่กลายเป็นเรื่องปกติสุดๆ ไปจนถึงเรื่องของ AI ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าตลาดแรงงานไปเลย และที่สำคัญที่สุด มันกำลังสร้างช่องว่างที่เรียกว่า Digital Divide ซึ่งกำลังทิ้งคนบางกลุ่มไว้ข้างหลังอย่างน่าเป็นห่วง คือช่องว่างที่ว่าเนี่ยมันแบ่งคนออกเป็นสองฝั่งชัดเจนเลยครับ ด้านหนึ่งก็คือคนรุ่นใหม่ในเมืองที่ใช้เทคโนโลยีได้คล่องแคล่ว แต่อีกด้านก็คือผู้สูงอายุ หรือคนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ที่อาจจะเข้าไม่ถึงและตามไม่ทัน ซึ่งการถูกทิ้งไว้ข้างหลังนี่แหละครับ คือความท้าทายที่ใหญ่หลวงมากๆ เอาละครับ เรามาถึงปัจจัยสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความคิด ความเชื่อ แล้วก็คุณค่าทางสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างเข้มข้นเลยทีเดียว หัวใจหลักของปัจจัยข้อนี้เลยก็คือเรื่องของ generation gap หรือช่องว่างระหว่างวัยที่นับวันมันยิ่งขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งสิ่งนี้เองที่กลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ ที่นำไปสู่การเรียกร้องความเปลี่ยนแปลงในมิติต่างๆ ของสังคมครับ การปะทะกันของค่านิยมนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนมากเลยครับ คือคนรุ่นใหม่จะเรียกร้องเรื่องความเท่าเทียมทางเพศ สิทธิมนุษยชน ความโปร่งใส ซึ่งมันก็มักจะไปท้าทายโครงสร้างอำนาจแบบเดิมๆ โดยตรงเลย ขณะเดียวกัน ประเด็นสิ่งแวดล้อมหรือ ESG ก็กลายเป็นมาตรฐานใหม่ที่ทั้งสังคมและธุรกิจต้องปรับตัวตาม จะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นได้อีกแล้ว เอาละครับ หลังจากที่เราได้สำรวจทั้ง 3 ปัจจัยที่ทรงพลังกันไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะมาสรุปและหาคำตอบสุดท้ายกันแล้วว่า ตกลงแล้วอะไรคือสิ่งที่เปลี่ยนสังคมไทยไปมากที่สุดกันแน่ คำถามก็คือ ระหว่างสังคมสูงวัย การก้าวกระโดดทางดิจิทัล และขั้วอุดมการณ์ใหม่เนี่ย ปัจจัยไหนกันแน่ที่เป็นตัวขับเคลื่อนที่ทรงพลังที่สุดจริง ๆ และคำตอบจากงานวิจัยก็น่าสนใจมากเลยครับ เพราะมันไม่ใช่ปัจจัยเดียว แต่เป็น 2 ปัจจัยที่ส่งผลกระทบในคนละมิติกัน คือถ้าเรามองในเชิงโครงสร้างทางกายภาพและเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ สังคมสูงวัยคือตัวเปลี่ยนเกมที่แท้จริง แต่ถ้าเรามองในเชิงวิถีชีวิตและวัฒนธรรม การเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัล คือสิ่งที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงเรามากที่สุดครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าปัญหาสังคมสูงวัยเป็นเรื่องโครงสร้างที่แก้ไม่ได้ด้วยเทคโนโลยีอย่างเดียวครับ แต่มันจำเป็นต้องมีการปฏิรูปครั้งใหญ่เลย ทั้งระบบภาษี สวัสดิการ ไปจนถึงกฎหมายแรงงาน ซึ่งมันกระทบกับทุกคนในประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ในขณะเดียวกัน ดิจิทัลกลับเป็นสิ่งที่เปลี่ยนวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของเราได้ลึกซึ้งที่สุด เพราะมันเปลี่ยนวิธีที่เราสื่อสารกัน วิธีที่เราสร้างความสัมพันธ์ หรือแม้แต่วิธีที่เราทำงานและใช้ชีวิตประจำวัน มันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้นเร็ว จนกฎเกณฑ์แบบเดิมๆ ตามไม่ทันแล้วค่ะ สุดท้ายนี้จึงมีคำถามที่น่าคิดตามต่อนะครับว่า ระหว่างการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่ยิ่งใหญ่ กับการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมที่รวดเร็วมากๆ การเปลี่ยนแปลงแบบไหนที่จะส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของพวกเราแต่ละคนมากที่สุด และเราจะปรับตัวกับมันอย่างไรกันดี